พยัญชนะก็มีความหมาย อย่างที่บอกว่าคะอย่างนี้เป็นต้น นะกะขะคะคะงะอะไร งะเนี่ยมาจาก ความหมายโง่ เง่า งก งง เงิน เนี่ยงองูทั้งนั้นนะงองะทั้งนั้นนะ สิ่งเหล่านี้เป็นอสรพิษทั้งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีโง่ก็ไม่ดีเงินก็ไม่ดีงกก็ไม่ดี งุ่มงามก็ไม่ดี งมงายก็ไม่ดีใช่ป่ะ แต่ก็มีอีกคำหนึ่งงาม งามก็ไม่ดี แต่ผู้หญิงนี่ชอบนัก เธอไปงามมากๆนักก็เดี๋ยวเจอดี ฟังไว้นี่ผู้หญิงซะเยอะ งามนี่แหละเป็นตัวล่อเป็นตัวหลอกสำคัญอย่าไปหลงมัน เอาพอสมควรนิดหน่อยไม่ถึงขั้นงามพริ้งงามเพลิดอะไร งามพอเหมาะ งามพอใช้งาน ถ้างามเป็นนึกงองูเป็นงานนี่ดี งาน งามพอเหมาะ ถ้าไปใช้เป็นงกเป็นงกงงเป็นงกเป็นอะไรเป็น งมงายเป็น อะไร โง่เง่าเป็นอะไรงุ่มง่ามอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะ นะภาษา นะเราใช้ภาษาที่สื่อสภาวะ นะ อย่างหลวงปู่นี่เข้าใจภาษาแล้วก็เข้าใจความหมายของภาษาเอามาใช้เยอะ ใช้แล้วก็สื่อภาษาให้รู้ความหมายแล้วเอามาใช้งานเอามาใช้ประโยชน์ ต่างๆนานาเนี่ยเพราะคนจะต้องสื่อกันใช้ภาษา เดรัจฉานสัตว์ทั้งหลายแหละมันไม่มีภาษาเท่ากับคน คนมีภาษาเก่ง โอ้โหเป็นพันๆภาษาชาตินั้นชาตินี้ขนาดชาติเดียวนี่อย่างอินเดียนี่มีภาษาตั้งไม่รู้ตั้งเท่าไหร่เป็นพันๆภาษา นะพอเป็นทวีปใหญ่ จีนก็มีมากภาษา อ่าเพราะเป็นทวีปใหญ่นี่เป็นต้น ไทยนี่ก็มีไม่กี่ภาษาหรอก นะมีภาษาคล้ายๆกันไทยก็ภาษาภาคใต้ภาษาอีสานภาษาภาคกลาง นะ ภาษาภาคเหนือ นะแล้วก็แยกไปย่อยๆย่อยๆไปอีกมาก ก็มีภาษาแม้แต่ภาคอีสานก็มีหลายๆเผ่าภาคเหนือก็มีหลายๆเผ่าก็เพี้ยนๆกันไป รวมแล้วก็เป็นร้อยๆภาษาเหมือนกันภาษาไทย นะอย่างนี้เป็นต้นก็ใช้สื่อกัน ใช้สำหรับพูดแทนสภาวะจริงกันได้ คนจะต้องใช้ภาษา หลวงปู่ ก็เข้าใจภาษาพอสมควร แล้วก็เอาภาษานี้มาสื่อ สื่ออย่างละเอียดลงไปในคุณธรรมลงไปในธรรมะลงไปในความหมายที่ลึกละเอียดที่มนุษย์จะพึงศึกษา พึงเรียนรู้และเอาไปใช้กับสภาวะที่ดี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 ใช้ได้ หลวงปู่ก็อยู่มีหน้าที่อย่างนี้เพราะฉะนั้นจะใช้ภาษาสื่อ โดยเจตนาบริสุทธิ์ เจตนาหวังดีปรารถนาดีต่อผู้คนไม่ได้มีปรารถนาร้ายเลยนะ แม้แต่กับศัตรูหลวงปู่ก็ไม่ปรารถนาร้ายกับใคร เพราะจิตเราไปปรารถนาร้ายกับคนอื่นเนี่ยมันเลว มันเป็นวิบาก เพราะเราอยากให้จิตของเราได้ไปเกิดปรารถนาร้ายต่อใคร ให้ปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งปวงปรารถนาดีต่อคนทั้งหลาย ช่วยกัน เพราะถ้ามีความคิดมี จิต มีแต่คิดจะช่วยคน ช่วยได้ก็ช่วยช่วยยังไม่ได้เราก็ เอาไว้ก่อน เราช่วยยังไม่ได้ หรือคนอื่นเขาสามารถช่วยได้ก็ให้คนอื่นเขาช่วยไป เราได้แค่นี้เราก็ช่วยแค่นี้อย่างนี้เป็นต้น จิตที่มีแต่ปรารถนาดีต้องการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเป็นจิตที่ดีที่สุดแล้ว แม้แต่คนจะคิดร้ายกับเรา คนจะตั้งใจทำร้ายเรา เราก็ปรารถนาดีเขาให้หยุดความคิดร้ายนั้น อย่าคิดร้ายเลยแม้แต่กับเราหรือกับคนอื่นใดๆ มันชั่วมันเลวมันไม่ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะงั้น เราเรียนธรรมะเนี่ย โดยเฉพาะธรรมะเราเป็นพุทธ ศึกษาตามพระพุทธคำสอนพระพุทธเจ้าศึกษาตามผู้รู้ ที่รู้จริงๆในธรรมะพระพุทธเจ้าเราจะรู้จริงๆว่าคนที่รู้จริงๆนั้นจะเอาภาษาพระพุทธเจ้า เอาภาษาธรรมะเนี่ย มาให้เราฟังมาให้เราเรียนแล้วก็ทำตามได้ทำตามได้ทำตามได้แล้วเราจะรู้ว่าโอ้โห คนนี้รู้ภาษาธรรมะพระพุทธเจ้าเยอะเนาะ รู้ภาษาพระพุทธเจ้าถูกต้องนะ รู้ภาษาพระพุทธเจ้าที่ลึกซึ้งละเอียดนี่โอ้โหคนเข้าใจไม่ได้ง่ายๆเลย ยิ่งอย่างอย่างหลวงปู่เนี่ยโอ้โหภาษานี้ ไม่มีใครอธิบายหรอกนอกจากหลวงปู่ ยุคนี้ไม่มีใครอธิบายอย่างนี้เลยนอกจากหลวงปู่แล้วคนอื่นก็เรียนรู้ตามแล้วเอาปฏิบัติตามอย่างท่านเดินเรียนตามก็เอาไปขยายความตามตามตามนี่ท่านต่างๆนี่ก็รู้ตามก็ขยายความตาม แต่หลวงปู่เป็น เป็นคนนำมาขยายความ เป็นคนนำมาอธิบายขยาย เพราะคนที่เข้าใจตามเอาไปขยายความตามเอาไปปฏิบัติตนเองตนเองก็ได้ประโยชน์และตนเองก็มา ขยายความต่อให้คนอื่น ขยายเผยแพร่ต่อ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 ไป ก็เกิดความรู้เกิดความดี เกิดสิ่งที่ดีงามประเสริฐประเสริฐขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม สังคมประเทศไทยตอนนี้นี่เป็นต้นแบบหลายอย่าง เป็นต้นแบบทางธรรมะนี่ยิ่งใหญ่ ประเทศไทยเนี่ย มาศึกษาธรรมะดีๆแล้วจะไปไกลๆทางการเมืองก็นำเขานะ แต่คนเขายังไม่เข้าใจหลวงปู่ก็พยายามยืนยันทางเศรษฐกิจก็นำเขา เศรษฐกิจนี่ยิ่งพูดแล้วเขาเข้าใจยาก เศรษฐกิจเนี่ยไปรวยนี่มันไม่ดีต้องมาจนนี่ดีนี่ยังเขายิ่งเข้าใจยากใช่ไหม เอาละฝากไว้ก่อน ไว้